สวัสดีครับ เทสก่อนซ่อมนะครับกับ Yashica Electro ตัวนี้เป็นรุ่น GS รหัส 245 นะ ตัวนี้มาในสภาพอาการที่เหมือนหล่นมานะครับ ตรงนี้เหมือนหล่นมาแล้วก็กระจกแตก อันนี้จะมีเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนไปทั้งตัวหัวกะโหลกนี้เลยนะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้ จะเปลี่ยนไปทั้งอันนี้เลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นรหัส 915 นะ แจ้งเพื่อทราบนะครับ ทีนี้มาเทสระบบชัตเตอร์กัน ตอนนี้ผมใส่ถ่านไปแล้วนะ ใส่แบตเตอรี่ไปแล้ว นะ ไฟเข้านะครับ แต่ทีนี้ test ที่ชัตเตอร์ B เห็นไหม ตัวกล้องเนี่ย โหมดในการทำงานของชัตเตอร์ B เนี่ยไม่ทำงานนะครับ เปิดไปที่ 1.7 เห็นไหม แล้วก็เหมือนจะเปิดเป็นดาวด้วยนะ ถ้าเปิดเป็นดาวเนี่ยต้องล้างกลไกนะครับ มันมีกลไกในส่วนนี้อยู่ ซึ่งมันอาจจะฝืดหรืออะไร สามารถถอดล้างได้นะ จริงๆแล้วถ้าเกิดล้างกลไกทั้งระบบของเจ้าตัวนี้ราคามันอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้าอีกที แล้วก็ให้ลูกค้าให้คำตอบอีกที บางทีมันจะมีราคาที่แบบแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ ทั้ง2ราคาเนี่ยตัวกล้องสามารถทำงานได้เหมือนกันต่างกันแค่ความละเอียดเฉยๆนะ เพราะบางส่วนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปจัดการ แต่ถ้าอยากให้จัดการเนี่ยก็จัดการได้เหมือนกัน โอเค ในส่วนของชัตเตอร์ทำงาน speed เดียวนะครับ น่าจะเป็นที่ 60 ไม่ 60 ก็ 30 นะ น่าจะ 30 สิ อันนี้โหมดแฟลช ไม่ว่าจะโหมดไหน ก็ไม่ทำงาน ไฟเข้านะครับ แต่ชัตเตอร์ ไม่ทำงาน โอเค ยังไงเดี๋ยวไปชมตอนเสร็จเลยแล้วกัน สวัสดีครับ อยู่ในช่วง test ก่อนส่งนะครับ กับ Yashica Electro ตัวนี้เป็นรหัส จริงๆ รหัสต้องดูที่ตรงนี้นะ รหัส 245 นะ เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยน cover ด้านบนนี้มานะ เปลี่ยนมาเป็นรหัส 915 นะครับ เป็นของตรงรุ่นนะ บุ่มอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีเนี้ยตัวเนี้ยเบื้องต้นมาจัดการอยู่ 2 อย่างก็คือทำความสะอาดทั้งระบบหรือ CLA นั่นเอง แล้วก็เปลี่ยน อะไหล่ชิ้นนี้นะครับ อะไหล่ตัวนี้ลูกค้าจะ เอากลับไปหรือให้ทางร้านไว้ก็ได้นะครับ ทางร้านก็ยินดี อันนี้เป็นสิทธิ์ของลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถทวงถามได้ ทีนี้เรามาเทสระบบการทำงานเบื้องต้นของเจ้าตัวนี้ เบื้องต้นผมจะให้ดูโดยรอบก่อนนะ ตัวเลนส์ล้างแล้วใสดีนะครับ อ่ะ มา test ระบบเช็คแบตเตอรี่ ไฟติดนะครับ ตรงนี้นะ เช็คแบตไฟติดนะ โอเค ต่อมาตัวปรับโหมด ปรับได้ตามปกตินะครับ คลิกตามปกติ F ปรับได้ตามปกติและแน่นอนว่าโฟกัสเนี่ย smooth แน่นอน เพราะว่าใส่จระบีใหม่ไปให้นะครับ อ่ะ มาทีนี้ test การทำงานของระบบนับฟิล์ม ผมจะ test ไปประมาณถึง เท่าไหร่ดี 8 8 แล้วกัน 4 5 6 7 8 แถมให้เป็น 9 ตัวนี้เป็นตัวล็อกชัตเตอร์นะครับ ถ้าขึ้นชัตเตอร์ เอา mark ไว้ที่ตัว L นะคือล็อก ถ้าปลดก็สามารถกดได้ จากนั้นมา reload ฟิล์มโดยการเปิดฝาหลัง กลับไปที่ S เหมือนเดิมนะครับ ภายในล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ รอบนี้เป็นสีม่วงนะ เป็นไหมพรมสีม่วงนะครับ ของเก่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ อันนี้เป็นของเก่าของลูกค้า ผมไม่ได้ถอดตรงนี้ออกนะครับ ล้างให้แล้วสะอาดใสชัวร์ ตอนมาเนี่ยมีเลนชิ้นท้ายนะ เอ้ยมีราชิ้นท้ายนะครับ เหมือนเป็นคราบ เหมือนทิ้งคราบไว้ อันนี้ผมเปิดแฟลชนะ มันเลยจะเห็นชัดหน่อย แต่เบื้องต้นเนี่ยใสแน่นอน นี่คือ จะให้ดูนะ มันมองอย่างเงี้ยมันใส แต่ถ้าย้อนแสงมันก็จะเห็นฝ้าเห็นอะไรบ้าง แต่ตัวนี้ไม่มี คือถ้าเกิดส่องย้อนแสงมันจะทำให้เห็นชัดมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมส่องไฟอยู่นะ เนี่ย อ่ะ ต่อมาผมจะเทสระบบการทำงานของโหมดต่างๆนะ อันนี้ B อันนี้ผมปรับ F ให้ดู F คลิกทุก F นะครับ ม่านเปิดสุดนะ ไม่เป็นรูปดาวแน่นอน เพราะว่าล้างไปให้ละ ต่อมา test ที่โหมดแฟลช โหมดแฟลชจะเปิดที่ 30 อีกที อีกที และอีกที ต่อมา test auto auto ผมจะเปิดไปที่ 1.7 นะครับ 1.7 ไฟ over จะขึ้นนะไฟ over ขึ้นนะครับ ถ้าปรับไปที่ F16 ไฟ slow อาจจะไม่ขึ้น ถ้าผมเอามือปิดเนี่ยขึ้นแน่นอน นะเห็นไหม slow ไฟ slow ขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไฟ over เนี่ยจะกดตื้นกว่านะ ถ้าไฟ slow จะกดลึกกว่า อันนี้เป็นตามปกติของระบบของตัวกล้องนะครับ ทีนี้มาดู ม่านที่มันเปิดปิด อันนี้ผมไม่ได้เอามือปิดวัดแสงนะครับ ม่านก็จะไวเห็นไหม ถ้าผมเอามือปิดวัดแสง ม่านก็จะช้า เห็นไหม อีกที ปิดอีกที อันนี้ถ้าไม่ได้เอามือปิดวัดแสง คือตอนนี้สภาพแสงมันค่อนข้างจ้านะครับ ผมถ่ายแสงที่แสงธรรมชาตินะ speed มันก็เลยไว โอเค ต่อมาผมจะ test ที่ timer นะครับ ขึ้นชัตเตอร์ ผมจะไปที่โหมดแฟลชแล้วกัน เลื่อนตัว timer และกดชัตเตอร์ Timer ทำงานนะครับ แล้วก็ เรื่องมีอันไหนที่ต้อง test อีก มีตัวปรับ ISO เวลาปรับ ISO บานดอตัวนี้มันจะเลื่อนนะครับ เวลาลูกค้าไปเลือกซื้อกล้องลองเช็คดู ผมจะปรับไปที่ 1,000 นะ บานดอมันจะเลื่อนนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเปิดสุด แต่ถ้า หมุนไปที่ 25 เนี่ย มันก็จะ หมุนยากนิดนึงนะ คือ ไม่มีเล็บจิกนะ อันนี้หมุนไปที่ 25 มันก็จะเปิดแคบสุดนะครับ เบื้องต้นผมจะเอาไว้ที่ 100 นะ100 โอเค มาร์คที่ 100 นะครับ ส่วนอื่นๆที่จำเป็นต้อง test อีก ผมให้ดูวิวก่อนแล้วกัน วิวเนี่ยล้างแล้ว ถอดทั้งกระจกออกมาล้างนะครับ พาราแลกด้านในก็ยัง เข้มอยู่ หลังๆนี่ไม่ค่อยเจอละ เพราะว่า พ่อค้าน่าจะรู้กันแล้วว่าเราไม่ควรเช็ดเจ้าตัว Parallax หรือตัว Split Image เอ้ยไม่ใช่ Split Image หรือตัว ไอตัวช่วยโฟกัสอะผมจำศัพท์ไม่ได้นะ ขออภัยหลังๆไม่ค่อยเจอแล้วหลังๆก็คือแบบ ไอพวกตัวช่วยโฟกัสเนี่ยมันมาเต็มเลย ไม่โดนเช็ดมานะครับ มีอะไรต้อง test อีก ตัวโฟกัสผมเช็คให้แล้วนะครับ ทั้งตัวเลนส์และตัว RF นี่นะ เช็คให้หมดละ ทีนี้ ตัวโหลดฟิล์มกลับเนี่ย ต้องกดปุ่มนี้นะครับ ถ้ายังไม่กดเนี่ยมันจะโหลดไม่ได้เห็นไหมมันจะติด ถ้ากดปุ๊บ มันก็จะหมุน ถ้าไม่ต้องการใช้แล้วให้ขึ้นชัตเตอร์ ตัวกลไกจะล็อกของมันเองนะครับ เห็นไหม โอเค อื่นๆ ไม่มีอะไรให้ test แล้วครับ โอเค ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test เจ้าตัวนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ